อะไรอย่าแสดงออกทางสีหน้าหนึ่งหรือเวลาที่งอนแล้วก็ต้องรีบหายนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพี่ๆไม่สบายใจก็คุยกันเหมือนเดิมนะ
หายมาคุยกัน เหมือนถ้าน้องเครียดก็จอยก็นิ่งเหมือนกันนะจอยจะไม่ถามเลยจอยนิ่งก่อนนิ่งแป๊บนึงเองแล้วก็ถามว่าอ่าหนูเป็นไรคะมีอะไรคุยอ่าคุยเลยแล้วก็คุยปกติ
ใช่
เพราะหลังบ้านเราก็ ช่วงนี้ก็จะมีฉายาใหม่ของน้องก็คือดุกดิกดุกดิกดุกดิก
ไอตัวมีคนบอกไอเต้าดุกดิกมาสัน
ดุกดิกดิกดิก
ไอเต้าครูดุกดิกก็บอกไอดุกดิกดุกดิกทำไมอ่ะไอดุกดิก
ไม่เป็น
อันนี้คือเรื่องจริงถ้าใครได้ใส่ชุดหมีแพนด้าจะทรงพลัง เห็นพี่เนหรือยัง
นี่
แกงกันแล้วไง
มีอะไรบอกได้แนะนำได้ครับ พี่เนเป็นคนจังหวัดพัทลุงครับ เอ่อ พี่จอยใช่ฟังกันฟังกัน
ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะพี่ๆทุกคนค่ะ
นี่ต่อ
โทรมา
ทำไม
โอ้โหไม่ออกเลยนี่หว่าไม่ออกเลยบาน
อะไรไม่ออก เออใครโทรมาว่าไม่ได้รับ
หมายถึงว่าเธอไม่ออก เลย แล้วเครื่องมันเต็ม
อะไร อ๋อไม่
ฮู้ของขวัญมาอีกแล้วขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ
ขอบคุณครับ
ฮู้ กล่องที่สองค่ะ
น่ารักจริงเด็กนี้ เหมือนแบบ
ผมบิวอารมณ์อยู่ครับเดี๋ยวผมง่วงนอน
นางจะแอบถ่าย <laughs> นางแบบนางน่ารักอ่ะจริง ลูกคนนี้อ่ะ ไม่ใช่ลูกคนเจ้าของใช่ไหม
ฮู้ หมีมา
แสดงว่าเขาเหมือนพ่อเขานะ
รอเลย
ดูดิ
หน้าเหมือนพ่อมาก
ดูดิ
รอรอด้วยนะ ช่วงนี้ก็จะติดรถแห่หน่อยนะคะ
ฮันน่าติดรถแห่นะ
นั่นแน่
ฮู้ อันนี้อะไรอ่ะ วูดอะไรอ่ะ
อ๋อจะดูไอ้นี้ จะเอาลูก
ขอร้องนะครับคือเรื่อง
มันน่าจะอยู่บนบนใช่ไหมเธอ
เรื่องที่ผ่านมาผมไม่รู้ว่าเออน้อง
รูปที่จะเอา
แบบว่าน้องเจอใครหรือน้องยังไงกับใครมาบ้างผมไม่ได้โฟกัสตรงนี้ครับแต่
ทำไมค่อย
ผมก็เหมือนกันผมก็เคยมีอดีตเหมือนกันครับแต่ตอนนี้คือ
อืม
อืม
โฟกัสที่ผลงานกันดีกว่า
ขอให้โฟกัสที่ผลผลงานของพวกเรานะครับ
ดราม่าว่ะ น้องว่ะตัว
ย้ำอีกครั้งนะคะอยากให้ทุกคนอยากให้ทุกคนนะคะโฟกัสที่ผลงานนะคะ
ลูกที่บอก ลูกที่มันใส่
ครับ
อย่างที่บอกทุกคนก็ต้องมีมีเรื่องเรื่องส่วนตัวหรือ
มีเรื่องอดีตใช่
ก็เหลือ
เรื่อง
ครับผม
ไม่เยอะแล้วนี่
เรื่อง อดีตหรือไม่อดีตก็ช่างทุกคนก็ต้องมีทุกคนเคย
ลบทิ้งไปเยอะแล้วเพิ่งมามีตอนนี้
ใช่ครับ
ผ่านไม่ใช่เพิ่งเกิดมาเมื่อวานเนาะหลายคนอ่ะหลายคนเกิดมา
ตอนแรกเลิกเหลือพันสามแล้ว
ลงแล้วก็อันนี้ใหม่อ่ะ
ก็คือผ่านวันหนึ่งอ่ะผ่านวันหนึ่งก็คืออดีตแล้วเรากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้นะคะ
ใช่ครับ
อยากให้โฟกัสที่ปัจจุบัน
เอาไว้ขายของ เก็บอันนี้ไว้ลงในรถเอาไว้เอาไว้ขายของ
แล้วอยากให้โฟกัสที่ผลงานของพวกเราดีกว่า save
ตอนตัดใหม่ๆก็ดูได้ต ตอนนี้ดูไม่ได้เลย
อ่าหมายถึงเสพเสพผลงานของพวกเรา
มันยาวเกิน
ใช่ครับ
พวกเราก็จะผลิตผลงานอาจจะ
รูปเมื่อกี้สวย
เนี่ยอันเนี้ยจะจะลงเล่นเล่นที่บ้าน
แบบบางสิ่งบางอย่างที่ น่ารักหรือไม่น่ารักหรือไม่น่าดูก็ช่างก็ฝากได้ด้วยค่ะ
อืมเคยลงแล้ว
เอาไปลง TikTok
ลงไป
ฝากด้วยนะคะ
ลง TikTok เอาไปใส่เพลง
วู้ ซองมาอีกแล้ว
วันนั้นเราถ่ายช่วงไหนนะ
โอ้โหวันนั้นเราไปซื้อไอ้นี้
ใช่ไหม
มันไม่มีรูปแล้วอะเครื่องปริ้น
ซื้อไอ้เครื่องไอ้นี้ เออ
ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ลบก่อนดิ
<laughs>
ลมเพ
ไม่ได้แล้วเหรอ
โอละเฮลมพัดลมเพโอละเฮยกมายกไปจอยว่าจอยลบนี่ตอนที่จอยไปเที่ยวมีไหม
ไม่เป็นไรครับคือต่างคนเม้นต์มาได้หมดครับเราไม่ได้ว่าเราไม่ได้ปิดการเม้นต์หรือไม่ได้อะไรครับแต่ถ้าเม้นต์ไหนแล้วอ่านแล้วเราไม่สบายใจอ่านแล้วเรา
เธอไปเที่ยวแล้วอยากไปดู
ก่อนตัดหน้ามาหรือหลังตัดหน้ามา
รู้สึกไม่โอเคเราก็คือไม่อ่านครับคือ
ตัดแล้ว
ที่ผ่านมาเรากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วถูกไหมผมก็เคยมีอดีตผมก็เคยแย่มา
ใช่ไหม ตัดแล้ว
ถามเอง
เยอะ
จำได้ตัดแล้ว
แต่ปัจจุบันนี้จนถึงมัน
เธอกลับมาจากใต้
จำได้ได้ตัดแล้ว
วันเนี้ยนะเราขอให้ติดตามพวกเราวันนี้และวันต่อๆไปดีกว่า
มาที่
เพราะ
ได้
เราสองคนก็สร้างผลงานให้ทุกคนดูเรื่อยๆครับเท่าที่จะทำได้ผมไม่รู้หรอกว่าผมกับน้องจะอยู่ได้นานแค่ไหน
เป็นอะไร
แต่ตอนนี้
จะเป็นอะไร
เป็นอะไร
จะเป็นอะไร
ไม่
หนูเป็นอะไรหนูเป็นเป็นเรื่องข่าวหรือเป็นอะไรลูก
จะหลับแล้วจะจะหลับแล้วตอนนี้
งงอีก นะ
โอ้ลมมาตาแบบ
ก็อย่าลืมนะคะอยากฝากโฟกัสที่ผลงานของเราทั้งสองคนดีกว่าเนาะเรื่องส่วนตัวกะกะกะขอให้แยกแยะนะคะ
วันนั้นจะหยิบลูกไปเล่นเล่นลืม
เพลงเนทเพลงเนทออกยี่
แล้วมันตกลงไปในนั้นแต่เธอคงเก็บบ้านแล้ว
น่าจะยี่สิบห้าครับผมถ้าไม่ผิด
เอา
อืม
หมดแล้ว
ไม่
ซุกี้มาล่าสุดแล้วก็ย้ำย้ำอีกครั้งหนึ่งก็ฮักพวกเฮานะคะอย่าหยุดหยุดแต่ในพื้นที่ของพวกเรานะคะถ้ารักพวกหนูนะคะกราบขอร้องพี่ๆนะคะให้อยู่แค่ในพื้นที่ของพวกเราเนาะเนาะรักพวกเราหนูถือว่าหนูขอนะคะอย่าไปพาดพิงหรืออย่าเอาอะไรใครไปเปรียบเทียบกับใครนะคะนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะพี่จ๋า
ลบละ ให้ขอร้อง
เรีย
ครับ
นะจ๊ะพ่อจ๋าพ่อจ๋า
อ้อนแล้วนะ
นะจ๊ะ <laughs>
อ้อนเงี้ยวฮัลโหลค่ะใครคะ
พระขาม้าอยู่ในห้องครับผม
อ๋อค่ะ
รักที่ดี
ค่ะ
คือรักพี่นะน้อง
อ่าเป็นอะไรอะคะ
เดี๋ยวหนูจะลงแล้วลงไปกิน
ลงแล้ว
อ๋อปอ
ข้าวเนาะเดี๋ยว
ลงแล้วลงกินข้าว
เปี๊ยะค่ะได้แล้วค่ะแต่ว่ายังไม่ได้ทอดเลยปอเปี๊ยะอยู่ในตู้เย็นค่ะ
เดี๋ยวขอบอกพี่ๆแบบนี้ก่อน
เอา
อ๋อมันอยู่ได้กี่วันนะคะ
คนละพี่พี่เอาเดี๋ยวลงพี่โอ้โห
แชร์แล้วนะคะ
สภาพเหนื่อยมากเลยเนี่ย
เดี๋ยว
ง่วงนอน
อยากให้พี่เนยกินได้ <laughs> ได้ได้เดี๋ยวพี่จอยทอดให้น้องกินค่ะ ได้ได้ได้ เดี๋ยวคืนนี้ทอดเลยครับ ขอบคุณมากมากเลยเดี๋ยวได้กินแน่นอน ค่ะสวัสดี
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวขอต่อขอตัวทำงานอีกก่อนนะคะ เดี๋ยว ยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีนะคะ เนาะ
โอเค
นะ เดี๋ยวขออนุญาตลงงานก่อนนะคะ ขอบคุณพี่ๆสำหรับขอบคุณสับของขวัญนะคะ ติดตามที่ผลงานรักพวกเราเอ็นดูพวกเราก็ ขอ ขอบคุณมากๆนะคะกับวาจาใดไม่สุภาพนะคะ ก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนาะ เนาะค่ะเนาะสิไอ้ฮักเมืองแต่สิ่งดีสิ่งบ่ดีก็ขอให้อยู่กับหนูคือกันคือจังพี่เนเว้าคือกันนะคะเนาะ ขอบคุณนะคะ